ครับ ในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะไปถึงปู๊นนะครับมาสิบสองปันนาเมืองจีนมันนะแม่ ยังมีเผ่าพันธุ์ที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับหลายเผ่าพันธุ์นะครับอืม อย่างเช่นไตยวนไตลัวะไตลื้อไตเขินไตยองนะครับอืม หมู่นี้เปิ้นใจภาษาเขียนเดียวกันนะครับอืมคืออักขระล้านนานั่นแหละครับอืม แต่สำเนียงการอู้นั้นมันก็ยังว่ามันก็ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะฟังกันหูเรื่องอยู่นะครับอืม แต่ก็ยังว่านะประเดี๋ยวนี้มัน อ่า ผ่านมาสิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนแล้วนะก็ยังว่านะครับอืม ปลายๆมันก็โหกไปหมดแล้วนะครับมาอ่านภาษาล้านนาของเราส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังเขียนเหมือนกันอยู่นะครับอืม แต่มันก็จะแตกต่างกันนิดๆนะครับมาเป็นบางกำนะครับมาที่เราจะไปฟังหันเปิ้นเขียนก็จะฟังทึกทักนะครับมาว่าเปิ้นเขียนผิดเขียนถูกนะครับอืมก็ ว่ากันไปตามหลักภาษาล้านนากันไปเลยนะครับหรือว่าเรามี อ่า กำที่เปิ้นเขียนไว้ในโบราณนะปั๊บสาอย่างนั้นนะเฮามาอ้างอิงกันได้นะครับก็ว่ามันเป็นอย่างใดจะได้ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้มันจะมาวิเคราะห์คำว่า จักว่านะครับจักว่าเห็นไหมอ่าจักว่านี่ก็บ่ยากนะครับมาเฮามากอยเลยนะครับมา จักมันเสียงจัตวาก็ใช้ตัวจะนะครับเห็นไหมอันถ้าใช้ตัวจะมันมันก็ออกเสียงตีนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้ จักนะครับอันนี้จักนะครับมาจักเข้ จักไข่อย่างนี้นะครับอัน ตัวนี้มันอ่าออกเสียงเห็นไหมจักเห็นไหมออกเสียงจัตวาจักนะครับจักว่าอันได้แล้วนะตัวจักนะครับ อันตัวจะเนี่ยมันจักนะตัวจะมันจักนะจักว่านะครับว่า ว่านะตัวว่านะครับมาไม้เยาะนะไม้กานะเปิ้นบอกว่าอันตัวว่าเนี่ยมัน สามารถใช้ไม้กาวงได้นะครับมาก็คือตัวบะนะครับตัว กะนะครับตัวตะตัวทะตัววะนะครับมีห้าตัวนะไม่ใช้ไม้กาวงนะครับ แต่บางคนพวกก็บ่ใจก็มีนะครับอ่าตัวว่าอย่างเงี้ยนะพวกบางครั้งใจไม่กาน้อยก็ได้ก็ก็บ่ฮู้ว่าเลยนะก็เอาเอาโยนโยนกันนะจะใจไม่กาวงก็ไม่กาน้อยก็แล้วแต่นะครับอ่าตอนนี้ใจไม่กาวงนะครับ ว่านะครับว่านะครับอ่านนั่นแหละอ่านได้แล้วนะครับจักว่าเห็นไหมจักว่าอ่าแต่โบราณมันบอกว่าอย่างอี้นะครับ คำว่าจักเนี่ยคำว่าจักเนี่ยเปิ้นบอกว่าอัน อ่าไม้ไม้ซัดเนี่ยมันแตนไม้กักได้นะครับเปิ้นก็อย่าลบตัวกะนี่ออกไปนะครับเปิ้นก็อย่าลบตัวกะนี่ออกไปนะครับ เปิ้นจะลบตั๋วกะนี่ออกไปนะครับ อ่า หันก่อ อ่า เปิ้นจะใส่แค่ไม้ซัดตั๋วเดียว เปิ้นลบตั๋วกะออกไปนะครับ อ่า เปิ้นอย่างเอี้ย หื้อเหลือเต้าอี้ หันก่อ เปิ้นก็อ่านว่า จักว่า หันก่อ <laughs> อ่านได้แล้ว หันก่อ อ่า อันนี้คือไม้กักนะครับ หันก่อ แตนตั๋วกะตังลุ่มนี่ตวยนะ เปิ้นบ่ต้องใส่ตั๋วกะแล้ว เปิ้นก็อ่านว่าจักนะครับ จักว่านะ จักว่านะ อ่า แต่รุ่นหลังๆ โบราณรุ่นหลังๆ มาผ่านมานะครับ เปิ้นก็ เปิ้นก็ เปิ้นก็บอกว่าอัน เอ๊ะ อันนี้มันยาวไปนะ มันเปลืองใบลานภาษา เปิ้นจะยุบรวมกั๋นเนี่ยนะครับ มันเป๋นตั๋วพิเศษนะครับ อืม จักว่านะครับ อ่า เปิ้นก็เอาตั๋ว ตั๋วจะเนี่ย เอาตั๋ววะมาไว้ตังลุ่มนะครับ เอามาซ้อนตังลุ่มเนี่ย ตั๋ววะเนี่ยแม่ มันบ่ใจ้ซ้อนกั๋นแบบบาลีนะครับ มัน มันเป๋นซ้อนแบบจาวบ้านนะครับ มาซ้อนกั๋น อ่า แบบตี้เอามาซ้อนกั๋นแบบต๋ามภาษามาแล้ว บ่ใจ้บาลีนะครับ บ่ใจ้บาลีนะครับ จักว่านะครับ ใส่ไม้กักเข้าไปนะครับ อ่า อ่าน อ่า ไม้กักนี่มันก็แตนตั๋วกะแล้ว มันก็อ่านว่าจักแล้ว ถ้ามันมีตั๋ววะนี่อ่านว่าจักแล้วนะ จักว่านะครับ จักว่านะครับ มันมีไม้ยอนะครับ ไม้ยอก็ใส่ไม้ยอเข้าไปนะ ไม้ยอของตั๋ววะเนี่ยนะครับ หันก่อ ใส่ตังบนปู๊นนะครับ หันก่อ ใส่ตังบนเหมือนว่า หันก่อ ไม้ก๋านะครับ อืม อ่า ใจ๊ไม้ก๋าน้อย เพราะว่าใจ๊ไม้ก๋าวงมันจะไปปันกับไอ้ไม้ซัดนี่นะ ก็ใจ๊ไม้ก๋าน้อยก็ได้นะครับ อ่า อ่า จักว่า อ่า ได้เลย หันก่อ ตั๋วพิเศษ ตั๋วตี้สองเนี่ยมันยุบรวมกั๋นจากจักว่า ตั๋วแรกเนี่ยมันจักว่า หันก่อ ก็บ่ยากนะ หันก่อ อ่า อันนี้เป๋น อ่า ตี้เปิ้นใจ๊ๆ กั๋นมาผ่านมานะครับ อืม ก็เขียนได้อยู่สองแบบนี้นะ มันเหมือน เหมือน เหมือนยุ่งยากนะครับ อืม มันจะยากต๋อนนี้ว่าเฮาไปขยายความคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่มันยากต๋อนนี้นะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮาเป๋นภาษาตี้มันต๋ายแล้วนะ คนฮู้ภาษาล้านนา คนอ่านออกเขียนได้นะ มันมีน้อยนะครับ ก๋านตี้จะเอาไปอธิบายคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย มันจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ผมเองผมได้ใจ๊ อ่า หลักการของ อ่า สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเมื่อป๋ายปี๋สองแปดนั่นนะ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเมื่อก๋านตี้เอาภาษาไทยน่ะมาปริวรรตเขียนเป๋นภาษาธรรมล้านนาน่ะ ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ หรือสามรูปแบบนะ ก็คือแบบตี้นึ่งนะครับ มา เปิ้นจะเอาไว้เขียนบันทึก หลักศิลาจารึก หรือเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้น อ่า ก็จะเอาอักษรไทยมาเทียบเคียงเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย อ่า เอามาทุกไม้ทุกอักษร อ่า ทุกอักษรทุกเครื่องหมายนะครับ มันก็เอามาหมดนะครับ แม้ไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังสะปะสะเปดตี้มันบ่มีในภาษาไทย เปิ้นก็เอามาหมดนะครับ ก็เฮา เฮาบ่อู้เถิงแล้ว เพราะว่ามันยุ่งยากนะครับ เฮามาอู้เถิงแค่แบบสองก็ปอนะครับ อันแบบตี้สองนั้นหลักก๋านเปิ้นมีอยู่ว่าอี้นะครับ มา ยืมเอาอักษรไทยเนี่ยมาเป๋น ปรับเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู้นนะ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมประสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั่นน่ะ ท่านต้องนึกถึงว่าอ่านอักษรเหล่านั้นน่ะ มันคืออักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ท่านเห็นว่าเป๋นตั๋วจอจานนะครับ แต่เวลาอ่านในภาษาล้านนาแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย ท่านต้องอ่านนึกเสียว่าไอ้ตั๋วนี้เป๋นตั๋วจะนะครับ เนี่ยหันก่อ คนทั่วไปมันอ่านมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ ต้องไปอ่านแบบตี้สามปู้นนะ เดี๋ยวค่อยอู้กั๋นแบบตี้สามนะ เอาแบบตี้สองก่อนนะครับ จักนะครับ ตั๋ว เอาตั๋วจอจานเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วจะเนี่ยครับ ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัด อันไม้ซัดนี่มันแตนไม้กักตวยนะครับ มันแตนไม้กักตวย เฮาก็ใส่ตั๋วกะเข้าไปตวยนะ ไม้กัก ตั๋วกักนะ ไม้กักเนี่ยมันแตนตั๋วกะนะครับ หันก่อ ก็เขียนไปตวยนะ จักนะ อ่านว่าจักนะ บ่ใจ้จักนะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ มาอ่านว่าจักนะ จักว่า ว่านี่มันมีปัญหา ตั๋ววะกับตั๋ววอแหวนนะครับ ไม้เยาะ อ๋อ ก็ไม้เอกนะครับ ตั๋วไม้ก๋ามันจะโว้งหรือบ่โว้ง มันก็อะ สระอานั่นนะครับ จักว่านะครับ หันก่อ ได้เลยหันก่อ จักว่านะ ไอ้ตั๋วตี้สองแล้วครับ ตั๋วตี้สองก็จักว่านะครับ ตั๋ว เอาตั๋วจอจานมาเทียบเป๋นตั๋วจะ ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัด แตนไม้ตั๋วกะตวยนะครับ มันเป๋นไม้กักนะครับ อันตั๋ววะ หันก่อ ตั๋ววะ ไม้เยาะอยู่ด้านบนนี่หันก่อ ไม้เยาะ ไม้ก๋าสระอา หันก่อ ได้เลยหันก่อ แบบตี้สอง จักว่า จักว่านะครับ บ่ใจ้คนทั่วไปมาอ่านว่าจักว่า จักว่านะ บ่ใจ้นะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ อ้าว มาอ่านได้แล้วมาเขียนไว้อะหยังล่ะครับ เปิ้นเขียนไว้เผื่อนะครับ เผื่อหื้ออันภาษาล้านนาตังบนปู้น มันบ่มีไปแล้ว มันหายไปแล้ว เปิ้นก็จะเอาภาษาปริวรรตล้านนาแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตแบ็กกลับไปเป๋นภาษาล้านนาได้นะครับ หันก่อ ก็ประโยชน์เปิ้นมีแค่นี้นะครับ เปิ้นเขียนไว้ กำกับไว้บ่ดายนะครับ บ่หื้อคนอื่นทั่วไปมาอ่าน คนทั่วไปมันจะต้องไปอ่านแบบตี้สามปู้นนะครับ อันแบบตี้สามนั้นหลักก๋านมันมีอยู่ว่านะครับ ฟังเอาเสียงภาษาล้านนาอันตังบนมา เปิ้นเปล่งเสียงออกมาก็คือเสียงกำอู้น่ะ เปิ้นอู้มาอย่างใดก็เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปจานั้นนะครับ เฮามากอยเลยนะครับ เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ เฮาหลับต๋าก็ได้นะ จักว่านะครับ เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปเลยนะครับ อันนี้มันจักแล้วนะครับอ่าอันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าจักนะครับ <laughs> เสียงเอกนะ จึงมันจักได้แล้วจักอ่ะก็ใส่ไม้จัตวาวะเนี่ยก็อันนี้มันยากนะเห็นไหมจักเห็นไหมอันนี้จักนะถึงแม้ว่ามันจะในภาษาไทยเปิ้นบ่มีก็สุดแล้วแต่นะครับมาเฮา เป็นภาษาปริวรรตลูกครับมาเฮาก็สามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้นะครับคือภาษา ปริวรรตแบบที่สามนะครับเห็นไหมอันที่กำไทยเปิ้นเขียนมาได้เขาก็ปริวรรตนะครับเพราะว่าภาษาไทยเป็นระบบห้าเสียงแล้วครับ มันจะมาเขียนระบบหกเสียงมันไม่ได้ครบเสียงแล้วครับไม่ได้ครบเสียงเพราะฉะนั้นเรา จะต้องเขียนให้ได้ครบเสียงของภาษาล้านนานะครับมาว่านะครับว่าก็ เขาบอกพอแล้วก็ว่าว่าไทยพวกก็เขียนนี้นะว่าเห็นไหมได้เลยไหมอันตัวที่สองแล้ว จักว่าอ่า อันนี้มันจักแล้วยังอันนี้มันจักเห็นไหม <laughs> มันจัก จักก็ใส่ไม่จัตวาวะเนี่ยมันยากเห็นไหมจักนะจักว่าว่าเนี่ยว่าไทยได้ไหมว่าได้จักว่าจักว่าเห็นไหมได้เลยไหม อันตัว อันแบบที่สองนี่ต้องเป็นคนที่เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับอันนี้ตัวจ้านะไม้ซัดนะครับไม้ไม้กักนะตัวกะนะครับตัวว่า ไม้ยอไม้กาเนี่ยอ่านว่าจักว่าเนี่ยอ่านว่าจักว่าเห็นไหมอ่าก็ต้องอ่านอย่างอี้นะเห็นไหม อ่านแบบภาษาล้านนาพวกเขียนได้สองแบบอย่างอี้นะตามที่ผมวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ก็ขอท่านไป พิจารณากันนะครับศึกษานะครับในภาษาล้านนาศึกษาให้ท่องแท้นะครับจะฟังฟังเทียงกันได้นะครับก็วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ